สวัสดีครับนะสวัสดีผ่านทางช่องสมหมาย ชาแนล์ด้วยแล้วกันครับผม เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ด้วยแล้วกันครับผมนะอย่าดูเฉยๆครับผมอย่าขี้เหนียว กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันครับยอดดูเป็นหมื่นนะ คนกดไลค์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ฝากช่วยๆกันกดไลค์ด้วยแล้วกันครับผม วันนี้มาชมทีมงานน้องใหม่บ้านมะค่าใต้นะครับ กำลังลงไฟแสงสี กับชุดเบสยี่สิบสี่ตู้นะครับ อลังการครับผมชุดนี้ ลงจอแปดเมตรนะครับ เดี๋ยวพาชม คุ้มพลังแล้วก็ระบบจอระบบเครื่องเสียงของทางทีมงานนะครับ นี่เจ้าของกำลังโต วันนี้ระบบเสียงประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ ได้ข่าวว่าจะปล่อย ตู้ลำโพงนะ เรานะ
เมนวะ
กิ่งเล่งนี่อ๋อ นี่เขาว่าเขาจะ ขายนะครับตู้ลำโพงนะครับผมนะท่านใดสนใจ อยากจะได้นะครับ นี่ฮะ ชุดนี้เลยนะครับ
ยกเว้นแต่โจ
ยกเว้นจอนะครับยกเว้นจอ ระบบไฟกับจอเอาไว้นะครับผมปล่อยชุดเครื่องเสียงนะครับ สำหรับทีมงานนี้จะปรับปรุงใหม่นะครับ ทีมงานน้องใหม่ภาพยนตร์บุรีรัมย์นะ วันนี้ลงกลางทุ่งนานะครับ มีสไลเดอร์ด้วย ดึงดึง จัดระเบียบได้สวยมากครับผมจอนี้ เรียกว่าเติบโต อย่างไวนะครับผม เนี่ย ระบบไฟแสงสีสุดสวยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมตู้ลำโพงนะครับผม หน่วยนี้ก็ได้ชมหลายครั้งนะครับแต่ว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่ลงชุดใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ครับผมการพัฒนาของหน่วยหนังกลางแปลงนะ นี่ครับผม ครั้งละสิบสองตู้นะครับ โครงจอสูงสามชั้นนะครับหน่วยนี้ ทางทีมงานกำลัง ผูกเชือกนะครับ ผูกเชือก ดึงจอนะครับ ฝั่งด้านหลังก็กำลังต่อสายตู้ลำโพงนะ หน่วยนี้ป๋าสอนเป็นผู้บริหารนะครับผม เฉะนิดนึงครับ นี่ครับบรรยากาศไกลๆ อลังการเหลือเกินครับผมหน่วยนี้สุดยอดครับ นี่ฮะ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ชุดนี้